เอาเลยครับ วันนี้ผมจะมาสร้างเครื่องบิน F สิบหก ครับทุกคน แต่ก่อนอื่นครับ เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจกันแป๊บหนึ่ง เจ้น้ำการค้าครับ รับเติม Robux ในราคาตามนี้เลยครับทุกคน สำหรับใครที่อยากเติม Robux นะครับ ต้องเจ้น้ำการค้าเลยครับ เปิดให้บริการมามากกว่า แปด ปีครับ และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากเติม Robux นะ ผมมีลิงก์เพจและ ไลน์ เนี่ยอยู่ใต้วิดีโอเลยครับ สามารถกดได้เลยนะ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนครับ เครื่องบิน F สิบหก นะ ผมบอกเลยว่าสร้างไม่ยากหรอกนะ แต่ว่าเราก็ต้องเปิดแบบดูกันหน่อย ขั้นแรกเนี่ยเราก็เตรียมบล็อกมาเยอะๆ แต่ผมว่าบล็อกผมน่าจะเยอะมากๆแล้ว น่าจะพอใช้งานครับ ผมต้องทำการเปิด ที่ save เครื่องบินอีกหนึ่งอันครับ ตอนนี้ผมมีอยู่สามลำนะ เดี๋ยวมาดูกันลำแรกครับ เป็นบ้านลอยฟ้าครับ ลำที่สองเนี่ยเป็นเครื่องบินบ้าๆบอๆฟาร์ม วางแม่งทุกอย่างเลยเลยเทครับ และลำที่สามนะครับ เราจะสร้าง F สิบหก นั่นเองครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการเก็บ Blood Moon นะครับ มาหนึ่งร้อยอัน หนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อยด้วย ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ เดี๋ยวขอคุยกับดรมูนเดรสก่อนนะ โอเค ผมจะเปิดเครื่องเลยนะ อ๋อ ถ้าเกิดเครื่องมันทำงานผมสามารถ craft item ได้อย่างนั้นเหรอ มีบล็อก Blood Moon ด้วยว่ะ เราต้องไปแบบว่าฆ่าดวงตานะครับ ดวงตาสีแดงอ่ะ ไอ้ทางเข้าใช่ป่ะ ดวงตาสีแดงหรือไหนวะ ไม่รู้ครับ แต่เขาบอกว่าให้ไปฆ่าดวงตา เราจะได้อันนี้มา แล้วก็เอามา craft พวกนี้ได้ มีหลายอย่างน่าสนใจครับแสดงว่าเราต้องรอ Blood Moon มาอีกรอบนึง อ๋อ เราต้องใช้อันนี้ นี่ครับ missile blood ครับ blood missile missile เลือดนะครับ เราต้องใช้อันเนี้ยในการยิงดวงตาสีแดง อันไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวมันน่าจะมา แล้วพอเราใช้อันนี้ยิงปุ๊บ เราจะได้ผงแดงมา อ่า อันนี้เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเราต้องรอก่อน รอ Blood Moon มาในอีก สามสิบห้า นาทีครับ แล้วก็ตอนเนี้ยผมมี หนึ่งร้อยเก้าสิบ Blood Moon ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมขอซูมก่อนทุกคน เราซื้อมาเลย สิบเก้า อันครับ ผมว่ามันก็ไม่มาอยู่ดีอะคลิปเนี้ยเชื่อปะคลิปที่แล้วสุ่มไปตั้งเยอะยังไม่ได้เลยคลิปนี้มันจะได้ได้ไงวะ หนึ่งครั้งสุดท้ายครับ ไปครับ โอเคมันมีวันออกไหมวะเนี่ยกูต้องสุ่มกี่ร้อยรอบวะมันถึงจะมาครับโอเคเราเริ่มสร้างเครื่องบิน F สิบหก กันเลยดีกว่านี่เลยเราใช้เราใช้รูปนี้เลยเป็นแบบว่าตัวอย่างในการสร้างนะครับยาวออกมา ยาวออกมาแล้วก็อย่างนี้แล้วก็ไม่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเรามาขึ้นโครงกันก่อนทุกคนเราจะขึ้นโครงกันด้วยบล็อกเหมือนเดิมครับโอ้เรามีหกร้อยสิบบล็อกอะอยู่ได้ยาวๆครับสร้างก็ได้เต็มที่แต่เราวางตรงกลางไม่ได้วะทำไมมันไม่ให้เราวางตรงกลางวะกูต้องเลือกตรงไหนเป็นตรงกลางสักอันเอาฝั่งนี้ก็ได้วะสูงๆหน่อยแล้วกันประมาณนี้ ยาวมานี่ครับยาวมาให้สุดไปเลยดีกว่าโอเคพอเราได้แท่งหันษามาแล้วนะทุกคนนะเราก็มองก่อนเฮ้ยว่าเราจะเอาไงต่อไปกับชีวิตนะครับตรงนี้จะเป็นแบบนี้ครับนี่เลย ออกมาให้สุดเลยครับเราต้องออกมาเท่าๆกันตรงนี้จะเป็นปีกครับทุกคนตรงนี้นะมันจะเป็นปีกแบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวมันจะฟื้บมาตรงนี้ตรงนี้จะเป็นหัวหัวเครื่องบินตรงนี้เป็นปีกฟื้บมานี่แล้วตรงนี้จะเป็นท้ายครับข้างหลังเป็นปีกข้างหลังนะประมาณนี้ประมาณนี้อ่าโอเค เอ้ยทุกคนดูเหมือนแล้วนะ เริ่มเหมือนแล้วเนี่ย แต่ผมว่าสิ่งที่มันควรจะเพิ่มคืออะไรรู้ปะพื้นที่เว้ย ผมว่าเขาควรจะเพิ่มพื้นที่ในการสร้างบ้างอะอย่างเช่นถ้าเกิดผมอยากจะสร้างเรือไททานิกอะครับ แล้วมันเล็กแค่เนี้ยผมจะสร้างได้ไง ถูกไหมก็สร้างไม่ได้อีก มันต้องใช้พื้นที่เยอะมากๆ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราสร้าง F สิบหก ไปก่อนครับ โอเค ต่อไปผมจะทำลำตัวนะ โอเค จากการที่ผมไปดูมานะครับ ตรงข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแหลมๆ ขึ้นมาตรงนี้เป็นห้องคนขับนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะลงมานี่ แล้วขึ้นมาอย่างนี้ ลองดูว่าเราจะวางได้หรือเปล่า ประมาณนี้ อ่า แบบนี้ได้อยู่ แบบนี้ได้อยู่ เอ้ย แปลกๆเหมือนกันนะ <laughs> เอ้ย แปลกๆอยู่ มันเหมือนจริงมากไม่ได้หรอกทุกคน เราถูกจำกัดด้วยบล็อกครับ เหมือนจริงมากไม่ได้อยู่แล้ว เอ้ย มีคนมาดูครับ มีคนมาดู เครื่องบินผมมันสวยเด้เราต้องมาดูกันอยู่แล้วเนาะ ตรงนี้ขึ้นมาใช่ปะล่ะ ผมว่ามันอาจจะขึ้นสูงไปหน่อยวะ นี่ ต่ำๆเท่านี้พอ ไม่ได้ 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 ตรงนี้ต้องมาแบบนี้ด้วย ประมาณนี้ แล้วก็ลบอันนี้ออกไป อ่า นี่โอเค อันนี้โอเคเลย ต่อมานี่เลยครับ เป็นไงทุกคนเริ่มเหมือนไหม เริ่มเหมือนไหมเอ้ยผมว่าเหมือนนะเว้ย ผมว่าเหมือนเลยอ่ะ ใช้ได้เลยอ่ะ โอเค ต่อไปเราจะเริ่มทำด้านข้างเลยครับ ด้านข้างตรงนี้นะ ลำตัวครับ ด้านข้างก็อาจจะต้องออกมาประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ มาเรื่อยๆ พอมาถึงส่วนหัวนะ ก็เล็กลงครับ เริ่มเล็กลงแบบนี้ครับ แต่ผมว่าตรงนี้มันยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่วะ มันอาจจะต้องสูงมาอีกหน่อยวะ ประมาณนี้ปะ อาจจะต้องประมาณนี้วะ ถึงจะดูดี เออ ประมาณนี้ดูดีขึ้นนะ อันนี้คือโครงของเรานะทุกคนนะ ต่อไปเราจะทำปีกครับ ปีกเนี่ยเป็นส่วนที่ง่ายมาก ผมบอกเลย เรามาอย่างนี้ก่อน อย่างนี้ใช่ปะ แล้วเราก็ฟึบเข้ามานี่เลยครับ ตรงนี้ง่ายสุดแล้วนะครับ เอ้ย มันเริ่มมานะ มันเริ่มได้นะเว้ย ปีกอีกข้างหนึ่ง โอเค เราได้ปีกสองข้างครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะเริ่มทำตรงท้ายเลยครับ ตรงท้ายรู้สึกมันจะต้องมีไอ้นี่ด้วยป่ะ มันจะมีแบบว่า booster เนี่ย เออ มันต้องมีนะ ผมใส่ให้เลยสามอันเลยตรงนี้ สี่อันไปเลยดีกว่า นี่เลย สี่อันไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำหางกันครับ หางก็คล้ายๆกับด้านหน้าเลยทุกคน แต่ว่าตรงเนี้ยจะเป็นแนวๆนี้ ประมาณนี้ครับ สูงไปปะวะ เฮ้ย เฮ้ย ถูกแล้ว ถูกแล้ว มันต้องสูงแบบนี้ครับ นี่เลย เราเอาตรงนี้ออกไปหน่อยได้ปะ ไม่ค่อยสวยเลย ประมาณนี้ แล้วก็เราบล็อกใส่เข้าไป ตรงนี้ ปิดมานี่ เยี่ยมครับ แล้วก็ตรงเนี้ยน่าจะประมาณนี้ครับ ออกมา ออกมา นี่เลย ง่ายๆ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ได้ เรียกว่าเป็นโครงเครื่องบินทั้งลำมาเลยครับ เฮ้ย สวยอยู่นะ ยกมือขึ้น ใครคิดว่าสวยยกมือขึ้น ยังยังยังไม่ยกมืออีก ทำไมยังไม่ยกมือครับ ยกมือได้เลยทุกคน ผมไม่ว่าหรอก โอเค ได้เวลาที่ผมจะวางเก้าอี้คนขับแล้ว ตรง ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน นี่เลย และเราจะเริ่มเอาบล็อกเนี่ยอุดตรงปีกนี่ให้หมดเลย เพื่อที่เราจะวาง missile ด้านล่างครับ โอ้ ถ้าพื้นที่มันใหญ่กว่านี้นะ เราน่าจะสร้างออกมาได้สมจริงมากกว่านี้ครับ แต่ว่าพื้นที่เล็กก็ดีเลยครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาสร้างนานเนาะ เดี๋ยวผมขอวางพวกเชื้อเพลิงก่อน เฮ้ย เรามีปีกแบบนี้ด้วยนะทุกคนนะ ดู อันเนี้ยเราเอาอันนี้ออกไปดีกว่า ปึ๊บ เอาอันนี้วางเข้าไป วางเข้าไป วางเข้าไปครับ เฮ้ย แล้วถ้าเราใช้อันนี้เป็นปีกได้ไหมวะ เนี่ยผมมีปีกแบบเนี้ย ใช้อันเนี้ยต่อออกมาเป็นปีกได้ปะโอ้ ได้ว่ะ แต่มันจะดูทุเรศนะครับ มันเหมือนเครื่องบินกากๆอ่ะ มันจะไม่เหมือน เอฟ สิบหก อ่ะ ลองคิดว่าถ้าเราเอาเนี้ยมาต่อแทนตรงนี้ดิ มันจะเป็นยังไง อ่ะลองดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดู มันค่อนข้างจะดูแปลกๆว่ะ คือมันเป็นเหล็กอะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นเหล็กหมดเลยใช่ปะล่ะ แล้วตรงเนี้ยมันก็เป็นเหล็กจากปีกด้วย ฉะนั้นเราจะมาใช้ปีกอันเนี้ย โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ เอาปีกอันนี้มาใส่แทนตรงนี้ไม่ได้ครับ ตรงปีกนี่ก็ต้องเป็นบล็อกเหมือนเดิม ระวังที่นั่งคนซ้อนด้วย คนซ้อน <laughs> ยังกระบอกใส่ที่นั่งอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ อีกคนนึงอ่ะ อ่ะ มานั่งกันไปสองคนได้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่นี่เลย ถังน้ำมันอยู่ไหนวะ นี่ไง ผมมีเยอะมาก ถังน้ำมันเนี่ย วางเข้าไปเลย วางเข้าไปเต็มที่ครับ จริงๆอ่ะ ผมอยากเอาใบพัดนะเว้ย แบบมาวางตรงนี้นะ แต่ถ้าเอาใบพัดมาวางตรงเนี้ย แม่งไม่ใช่ละ แม่งไม่ใช่ เอฟ สิบหก แล้วทุกคน เอฟ สิบหก บ้าอะไรมีใบพัดตรงนี้วะ ออกไป ฉะนั้นเราต้องหาที่ซ่อนใบพัดว่ะ เราจะซ่อนตรงไหนได้วะ ผมรู้แล้วว่าเราซ่อนใบพัดที่ไหน ซ่อนใต้เครื่องบินไปเลย เราซ่อนใบพัดไปใต้นี้ครับ เยี่ยมครับ เราซ่อนให้ได้มากที่สุดครับ ทุกคน ทั้งใบพัดทั้งถังน้ำมันเนี่ยเอาให้เต็มที่ พอเราซ่อนไปงี้ใช่ป่ะ เพื่อความแนบเนียน เอาบล็อกอุดไปเลย เราเราอุดเลย เราปล่อยไว้ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เนียนครับ เท่านี้เราเนียนมากเลยครับ ตรงนี้เราเปิดไว้อย่างนี้ เยี่ยม โอ้โห สวยมากครับ ฝั่งนี้เราก็ปิดไปเลยครับ ต่อไปครับ missile ครับ missile เรามีเจ็ดอัน ฝั่งละหนึ่ง สอง สามได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม อ่า ดูดีนะ ไปอีกฝั่งหนึ่ง เท่ากันปะวะ อ่า โอเค นี่ครับ เท่าครับ เท่า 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 เยี่ยมเลย เรายังขาดอะไรอยู่ปะวะทุกคน อ๋อ ขาดปีกไง เกือบลืมปีกเลยวะเฮ้ย มีคนมาซ้อนแล้วว่ามันอยากไปด้วยครับ ในเรื่องของปีกเนี่ย เราต้องแอบซ่อนไปใต้นี้ครับ เพื่อความแนบเนียนอย่างถึงที่สุด กูจะเข้าไปวางใต้นี้ไงวะ ยากอยู่นะเนี่ย นี่เลย นี่เลย วางเข้าไป วางเข้าไป วางเข้าไปครับ โอ้โห แล้ววางระบบทุกอย่างได้ อย่างแนบเนียน ทุกอย่างคือเนียนสุดๆ เอ้ย อันนี้โผล่มาทำไมเนี่ย ไม่เนียนละ ออกไป อันนี้ออกไปด้วย โอเค ตอนนี้สิ่งที่ผมยังไม่ได้ใส่ก็คือ Energy Shield ครับ โล่ป้องกันนะที่เราไม่ใส่ครับ แล้วก็ลูกโป่งด้วย เออ เราจะมีลูกโป่งไปทำไมวะ เอฟ สิบหก มีลูกโป่ง โอ้โห บ้าหรือเปล่า มันไม่ใช่แล้ว แต่ตรงนี้อยากได้เป็นอะไรแหลมๆวะ Blood Missile ได้ปะวะ เออ ไหนเอาลองดิ เอ้ย เหมือน เอฟ สิบหก ป่ะทุกคน แบบนี้ได้ไหม เฮ้ย กูว่าแบบเดิมดีกว่าวะ กูว่าแบบเดิมดีกว่าครับ ออกไปซะ ทีนี้ก็ได้เวลาทดลองเลยครับ เรามาทดลองกันดีกว่า ว่ามันจะดีหรือเปล่า สาม สอง หนึ่ง ไป เอ้ย ใช้ได้นะ ยิง missile อุ้ย ยิง missile ด้วย อุ้ย ทุกคนดูผมยิง missile โอ้โห ทุกคนเห็น missile ผมเปล่าเมื่อกี้ นั่นไง นั่นไง วิ่งไปแล้ว เห็นปะ เห็นปะ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันบังคับลำบากหรือเปล่า จริงๆไม่ครับ จริงๆบังคับง่ายมากทุกคนดู อันนี้เร่งเครื่องเต็มที่ เร่งเครื่องเต็มที่เราจะได้ความเร็วอยู่ที่หกร้อยห้าสิบครับ หกร้อยห้าสิบ น้ำมันอาจจะหมดเร็วนิดนึง เราต้องหาที่ซ่อนถังน้ำมันเพิ่มครับ แต่ผมบอกเลยว่า อ้าวพังแล้วว่ะ ความสวยงามกูไม่เหลือแล้ว ชิบหายแล้ว เรียบร้อยครับ คือถ้าเราอยากให้มันแบบว่า โหดโหดเลยนะ ถ้าเราอยากให้มันโหดโหดเลยเราต้องอัปเกรดเต็มไว้ทุกคน ทุกคนอยากดูแบบอัปเกรดเต็มปะล่ะ คือถ้าแบบอัปเกรดเต็มอะผมบอกเลยนะว่า มันจะไม่เหลือเค้าโครงความเป็น F สิบหก แล้วครับ ฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ อัปเกรดเต็ม เราเริ่มแรกเราใส่ Energy Shield เข้าไปก่อนเลย โล่ป้องกันของเราครับ ใส่เข้าไปข้างหน้า และก็ใบพัดนะ เราไม่แคร์แล้วว่ามันจะเหมือนจริงหรือเปล่า เราใส่เข้าไปเลยครับ ใบพัดธรรมดาด้วยใส่เข้าไปครับ นี่เลย ผมขอใส่ใบพัดตรงนี้อีก และก็ตรงนี้อีกเลย เยอะๆไปเลย ข้างหลังนี่ต้องมีครับ เอาไปอีกสองอัน เยี่ยม จากนั้นเนี่ยถ้าเครื่องบินจะตกมันก็ต้องมีลูกโป่งกันหน่อย <laughs> เราต้องมีลูกโป่งกันหน่อยไหมอ่ะไม่ต้องมีไม่ต้องมี แต่ผมจะใส่ปีกเข้าไปด้านล่างอีก ด้านล่างต้องมีปีกอีก จากนั้นก็ใส่น้ำมันเข้าไปครับ ข้างหลังคนขับไปเลยครับ ใส่ไปอีกเอาแบบเต็มที่ และก็ตรงเนี้ยเอาออกครับ เดี๋ยวผมจะเอาเนี้ยไปฟาร์ม Blood Moon ทุกคน แต่ผมขอใส่ปีกข้างหลังก่อน อันนี้คือ F สิบหก เวอร์ชันอัปเกรด ขอใส่ตรงนี้อีกได้ไหม เยี่ยมครับ ดูดีมากๆ เอาไปฟาร์ม Blood Moon กันก่อนทุกคน Blood Moon มาผมต้องใส่ missile ไปยิง Blood Moon ด้วยครับ และผมจะวางมันไว้ใต้นี้ โอเค อันนี้คือ F สิบหก เวอร์ชันอัปเกรดเต็ม ได้เวลาครับ ฟาร์ม Blood Moon พร้อมกับทดสอบเครื่องบินด้วย ไปเลย นี่คือความเร็วครับทุกคน ความเร็วอยู่ที่ แปดร้อย กว่า เรายังไม่ได้ยิงดวงตาแดงนะทุกคนนะ อุ้ยผมเข้ามาแล้วว่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องยิง missile ใส่ดวงตาใน Blood Moon ในนี้นี่ว่ะ ไอตัวเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องเข้าไปในนี้ เข้าไป และเราต้องมายิง missile ใส่ไอ้ดวงตาในนี้ เดี๋ยวรอเจอตัวก่อนนั่นไงยิง โดนผมยิงโดนวะโดนเนาะ แต่ยิงได้แค่รอบเดียวเองอะอุ้ยยิงได้หลายรอบเหรอ อุ้ยดีดิ โอเค เยี่ยมเลยหมายปะนั่นไงยิง นี่ผมยิงโดนเป็นไงครับ ยิงเข้าไปดียิงได้ครับ เฮ้ยแล้วเครื่องบิน F สิบหก มายิง missile อ่ะโคตรใช่อ่ะทุกคน อ้าวยิงไม่โดนครับ เอาใหม่ นี่โดนโดนโดน อันนี้นี่โดนหุยแล้วถ้ามี missile หลายอันนี่มันเลยนะเว้ย อันนี้ขนาดผมมีแค่อันเดียวด้วย อุ้ยยิงไม่โดนครับ เครื่องบินจะพังละ อุ้ยเหลือปีกซ้ายปีกเดียว ไม่เป็นไรพังไปเลยแล้วกัน ตูม เรียบร้อย เฮ้ย missile แม่งมันว่ะ เฮ้ย missile มันมันเฉยเลยว่ะ ไหนดูดิว่าผมได้ ผมได้ผงแดงแล้วปะว่าผมมีผงแดงสองอันแล้วเยี่ยมเลยไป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 ต่อครับ โดน โดน ได้ผงแดงด้วยครับ เราต้องเก็บ Blood Moon แล้วก็ยิงมันด้วย โดนครับ ได้ผงแดงมาเพียบเลยว่ะ โดนไปดีครับ นี่มันเครื่องบินรบชัดๆ เครื่องบินจู่โจมสมกับเป็น F สิบหก ที่ผมสร้างขึ้นมาเลยว่ะ มันโคตรสุดยอดอะตอนแรกกะว่าจะสร้างเล่นๆ ไม่คิดว่าจะใช้งานจริงได้แบบนี้เนี่ย เดี๋ยวทุกคนดูจังหวะยิงนะ โคตรเท่ครับ ดูดูยิง หลบ โอ้โห เป็นไง โคตรสุดยอด ดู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  ยิง หลบ นี่ เฮ้ยแม่งเท่จริง แต่ว่าตอนเนี้ยผมไม่ได้ใส่ลูกโป่งมา เราจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ถ้าจะแก้ก็คือต้องแก้ลูกโป่งนี่แหละ ใส่ลูกโป่งเพิ่ม แต่ก็อย่างว่าแหละ F สิบหก บ้าอะไรมีลูกโป่งมาพยุงวะ ใช่ปะมันเพ้อเจ้อไปหน่อยเลยแบบนั้นแหละ ถ้าตกก็ตกไปเลยครับ ตกแบบเท่ๆ นี่ครับ เป็นไง ทุกคนผมไม่อยากจะคิดเลยนะเว้ย ว่าถ้าเกิดผมมี missile Blood Moon เพิ่มเป็น สอง สาม สี่ อันเนี่ย แล้วพอเราบินมาเราเจอดวงตาปีศาจหลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วเราก็ยิงไปฟูหลายอันน่ะมันโคตรเท่ครับ แบบเรามาทำลายล้างเท่านั้นน่ะ นี่ขนาดมีอันเดียวมันยังเท่ขนาดนี้ โอเค Blood Moon ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน และผมก็ได้ Blood Moon มา สองร้อยห้าสิบ อันเลย เรามาดูอันนี้ดีกว่าว่าผมสามารถ craft อะไรได้บ้าง โอ้ ผมได้ผงแดงมา สี่สิบสอง เลยนะเว้ย ผมสามารถ craft บล็อกได้ด้วยครับ ใช้ ห้า ผงแดงนะครับ เงิน ห้าร้อย แล้วก็บล็อกธรรมดา สี่ อัน craft บล็อกแดงได้ โอ้ แต่ว่า craft ได้แค่ สาม อัน <laughs> craft ได้แค่ สาม ครั้งเหรอ โอ้ มันน้อยเกินไปเปล่า แล้วก็มีไฟด้วยครับ เป็นตะเกียงเนาะ แล้วก็อันนี้ อันนี้น่าสนใจเป็นหางครับ หางเครื่องบิน แล้วก็มีบัลลังก์เลือดครับ Blood Throne นะครับ บัลลังก์เลือดเลย Drive like a king ครับ แบบว่าขับเครื่องบินเยี่ยงราชาเลยครับ โอ้โห ที่น่าสนใจสำหรับผมนะเว้ย อันนี้เลย อันนี้น่าสนใจเพราะว่าเราสามารถเหมือนเป็นการทำสีบล็อกด้วยนะ เออทำสีบล็อกให้บล็อกเป็นสีแดงนะเว้ย และก็อีกอันหนึงก็คือ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับทำสีปีกครีบหลังให้เป็นสีแดง เนี่ย เอาอันเนี้ยก่อนเลย โอ้อ๋อเราต้องมี Better Tail แต่ว่า Better Tail ผมใส่อยู่นี่ครับ เราต้องถอดออกมา ดีไหมวะ เอาดีไหม ใช้เวลา craft สามสิบ นาทีเลยนะเว้ย ผมว่าผมลอง craft บล็อกแดงก่อนดีกว่า นี่ craft เลยครับ รอไป สิบห้า นาทีอ่ะทุกคน กว่ามันจะ craft ออกมาเสร็จ สี่ บล็อก ข้ามไม่ได้ด้วย ต้องรออย่างเดียว ไว้คลิปหน้าเราอาจจะได้สร้างอะไรด้วยบล็อกสีแดงกันนะทุกคน แต่ว่าวันนี้เฮ้ย F สิบหก ผมแม่งยังเจ๋งอ่ะ ผมว่าเป็นเป็นเครื่องบินที่เราสร้างมาแล้วแบบว่าสวยสุดและใช้งานได้จริงที่สุดแล้ว ไอ้ครั้งแรกนี่คือสร้างอะไรนะ เฮลิคอปเตอร์ก็สวยนะผมว่าสำหรับผมสวย แต่ว่าเฮ้ยมันก็ใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่อันเนี้ยตรงตามคอนเซปต์เลย เราไปบินต่อสู้จู่โจมเลยครับ เอาเลยครับ ก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวผมจะทำการสุ่ม Blood Moon นี่เลย เราสามารถสุ่มได้ ยี่สิบห้า ครั้งครับ ถ้าเกิดผมสุ่มได้ปีกแดงอันนี้ด้วย ผมบอกเลยนะว่าโคตรเท่ เพราะอะไรรู้ป่ะ เราจะเอาปีกแดงมาใส่แทนสีน้ำเงินตรงเนี้ย และคิดดูว่ามันเป็นสีแดงอ่ะแทนสีน้ำเงินอ่ะ โอ้โห โคตรเท่ครับ แล้วถ้าเกิดเราไป craft หางแดงมาด้วย ตรงนี้ก็เป็นสีแดงแทนสีน้ำเงิน โอ้โห โคตรเท่ครับ แต่มันไม่ได้เลย <laughs> มันไม่ได้ ไม่เป็นไร เออ แต่จะว่าไปนะเว้ย ตอนที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราอัปเกรดเครื่องบินน่ะ แล้วมันจะดูไม่สวยและมันจะดูไม่เหมือนจริงเท่าไหร่ ไม่เหมือน F สิบหก จริงๆ แต่สรุปอัปเกรดมา ผมว่ามันเท่กว่าเดิมเยอะเลย ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงบางครั้งก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าครับ นะทุกคน นี่ได้ข้อคิดอีกแล้ว ดูคลิปช่องผมนี่ได้ประโยชน์ตลอดเลยนะเว้ย ไป เราไปสุ่มกัน ยี่สิบห้า ครั้งครับ ตอนนี้ผมสุ่มมาจนเหลือ สิบสาม ครั้งครับ ยังไม่ออกนะ ครั้งสุดท้ายครับทุกคน เรามาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้ โอเค ผมสรุปเลยแล้วกันนะ กูไม่มีวันได้ครับ กูไม่มีวันสุ่มได้นะ สรุปเลย แล้วเรา craft อันอื่นพร้อมกันได้วะ craft พร้อมกันเลยได้ไหม ถอดอันนี้มา แล้วเราก็ craft อันนี้ โอ้ craft พร้อมกันได้ครับ เราสามารถทำอันนี้ได้ด้วยวะ เอาไปด้วยป่ะ เอาไปด้วย คลิปต่อไปผมจะ drive like a king ครับทุกคน ผมจะขับขี่เยี่ยงราชาครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ คลิปนี้ bye bye ครับ